ไม่มีแสงไฟ
เวลาเก็บเตรียมเก็บต้องอยู่ใน character ตั้งแต่ต้นเลย
มองไม่เห็นทาง
น่ารักจังเลยอ่ะเหมือนเวลาที่เรามีให้กับพี่ปอน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยนะคะ
เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออ่านน้ำหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ไปเลย
กอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อ่านมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ไม่เป็นไรอยู่นี่
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเล
โอ้ยหลุดไปแล้ว
สี ดำ
ไม่นานก็เช้า
อย่าเพิ่งโกรธอย่าโกรธเจ๊อย่าโกรธเจ๊ต้องน่ารักไว้ลูก
ค่ำคืนเหน็บหนาว
เราไม่ต้องเกาะเขาไว้ตลอดก็ได้นะ
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
มันล็อกแขนนะ
เนี่ยมีเวลาตั้งเยอะเนี่ยมีเวลาตั้งเยอะเนี่ยบอสดูบอสอย่าไปตอนนี้มันยังเป็นคิวหมดเลยอ่ะพอก่อนลูก
โอ้ย
เป็นคิว แก๊ประวังเลอะมือมันเลอะไปหมดนะลูกคือสมมุติคือถ้าเราเล่นแล้วเรารู้ว่าเราต้องการอะไรอ่ะมันจะไม่มีคิวหนูต้องการให้เขาอยู่กับเราตลอดเวลาฉะนั้นสมมุติพอเรา
ค่ะ
มันก็ต้องการหนีตลอดเวลา
มา สมมุติแก๊ปมาอย่างนี้ใช่ไหมลูกพอ อะไรนะฉันแน่ใจปุ๊บแล้วพอหนูอยู่เงี้ยพอบอสลุกไปปุ๊บ
เธอแน่ใจ
อะไรอ่ะหนีอีกแล้วอ่ะแต่มันไม่ใช่แบบ อีนี่เมื่อกี้ดูเป็นเจ๊แบบเจ๊โกรธแล้วนะเจ๊โกรธแล้วนะอย่างเงี้ย แล้วพอบอสลุกไปปุ๊บ ทะเลสีดำ
สีดำ
แล้วก็
ทำให้
ไม่
อะไรนะ
ฉันกลัว
นานก็เช้า
ทำให้กู ไม่นานก็เช้า
ว้าวอ๋อ
อันนี้ก็จะมีแบบงอนแล้วไม่นานก็เช้าแล้วก็พอมาแกไม่จำเป็นจะต้องไปเกาะไว้ตลอดมันจะ
ลกไปอ่ะ
ลกแล้วทำให้เขาเคลื่อนตัวลำบากสมมุติถ้าเรามา มีเราสามารถไปอยู่อย่างนี้ก็ได้มีนานก็เช้าคืออะไรก็ได้นะคะหรือเราวนหลังก็ได้เราไม่หรือถ้าวนหน้าหนูต้องทำให้เร็วที่สุดนะลูกเช่นแบบ อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเร็วๆได้แต่ถ้าเกิดวนหลังจะดีกว่าแต่ว่าเราก็ต้องเร็วนิดนึงเพื่อไม่งั้นเราจะโดนบัง เงี้ยเงินสีดำมีนานก็เช้าคือเราของเราก็วนของเราอยู่ตรงนี้ค่ำคืนเหน็บหนาว
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือคือเล่นได้หมดเลยหนูจะเล่นยังไงก็ได้จับมือฉันไว้แล้วเขาก็เดินหนีไปอีก
ทะเล
ขัดใจนะ
สีดำ
ขัดใจนะอะไรเงี้ยไม่ต้องหวั่นไหวจะทำเช่นไรเราก็แบบอันเนี้ย
ทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอปุ๊บแล้วบอสรีบมากเลยลูกตอนนี้กลายเป็นอย่างนี้
ทะเล สีดำ
เก็บมากอดครู สมมุติก็
กอดฉันไว้เธอ
เราต้องเล่นตอนนี้ของบอสเป็นอย่างนี้กอดฉันไว้เธอปึ๋ง ปึ๋งปึ๋งกลายเป็นคิวแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพอเก็บมากอดฉันไว้เธอแล้วมองเขาแล้วแบบ ทะเลเข้าใจไหมมองเขาอยากกอด
ทำไม
มันต้องเกิดความอยากกอดก่อน
อยากกอด
กอดฉันไว้
อยากกอด
ฮะ
อยากกอดกัน
ฮะ
อยู่อารมณ์ไง โอเคนะ
กอดฉันไว้เธอ
มองเขาก่อนมองเอาไหมแต่นี่
กอดฉันไว้เธอ
ตอนนี้เรายังไม่รู้สึกอยากกอดยังไม่รู้สึกอยากกอดพอเขากอดเรามาปุ๊บขึ้นแล้วปุ๊บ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 เอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหมมันเป็นคิว
อืม อืมอืม
ไม่เป็นไรใจเย็นๆอย่าทำร้ายตัวเอง แล้วพอ เมื่อกี้ของขาหนูพอฉันไว้เธอพอหนูจะกอดปุ๊บแล้วก้าวไปแล้ว คือมือมันยังไม่ทันตัดใจเลยแต่ขาตัดใจแล้วอย่างเงี้ยฉะนั้น
มันมั่วไปหมด
มันเป็นเพราะว่าเราไปคิดไง
เป็นคิดเยอะ
ว่าเราต้องทำแล้วคือครูอยากให้มันเป็นเงี้ย moment ที่เก็บซบเข้ามาแล้วแบบโอ๊ยตายแล้วมันต้องอยากกอดอยากกอดอยากกอดแต่แบบ
แต่ฉันไว้เธอ
แต่ฉันไม่ได้อ่ะแล้วก็ให้ไปอ่ะ นะ
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลเฮ้ย
ลองไปซ้อมกับดนตรีขอเฉพาะท่อนนี้เลย
ตึงตึง
บอสฟังดนตรีลูกบอสฟังดนตรีอย่าไปนำ เนี่ยอันนี้เป็นที่มาของการนำจังหวะของบอส เพราะบอสใช้ท่องเอาว่ามันถึงนี่แล้วต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
เอาไว้นั่นดิ
ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ
อยากกอดจังเลยแต่ไม่ได
ทะเล้สีดำ
ไปดีขึ้นไปอีกทีนึง
จังหวะมันขึ้นยากนะครับ
ค่อยๆหาไปลูกใจเย็นๆใครจะไปทำอะไรได้ในตั้งแต่ครั้งแรกสองครั้งแรกเรา
เพลงนี้จังหวะมันไม่
จังหวะเขาออกเฉพาะ
มันแบบมันไม่มีดนตรีครับตอนจบอะแล้วแบบมันขึ้นยาก
บน ไปชิลไปชิลไป
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง ทุ กลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ
ดีหันไปอีกได้ไหมอีกนิดนึง
อะไร
นิดนึง แล้วค่อยหันหน้าเบือนนิดเดียวกลับขึ้นมา
มือฉัน
เรารู้สึกว่ามัน
ไว้ ฉันก็อบอุ่น
บอสทำไม่ได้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 
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
กองใจฉันในความอบอุ่นของเธอ
มองเก็บได้บ้างนะมองเก็บได้บ้าง
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใ
ขาวมาก
ฉันแน่ใจ
จ
ชนปึ๊กเลยได้ไหมให้มันดูจักแหล่นกว่านี้
ทะเล สี ดำ
ยิ้มไว้เอ็นดูเอ็นดู
ไม่นานก็ช้า
ค่ำคืนเหน็บหนา
ยิ้มไว้ยิ้มไว้มีความสุขพี่
ว
จับมือฉันไว้
ปอ โอ้ย
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว
คิดสิคิดทำไงดีทำไงดีนะทำไงดี
อาจทำให้เธอ
ทำไงดีนะทำไงดีนะ
นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
ยืดไปให้ชัดๆใหญ่ๆใกล้ๆ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
กองใจฉันในความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
อันนี้หันมาบอกคนดู
ทะเล สีดำ
สำเร็จแล้ว
ไม่นานก็ช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
บอสมีความสุขที่สุดในโลก
ไม่ต้องหวั่นไหว
ยิ้มให้เกฟเกฟยิ้มให้กัน
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธ
โอเค แล้วถ้าเกิดสมมุติพอขึ้นมาแล้วคือครูรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วมันน่าจะทำอะไรสักอย่างเช่นแบบ เฮ้ย เปิดเสียงอ๋อ พอสนิดหนึ่งพอสนิดหนึ่งพอเพลงก่อน ระวังหนึ่งอย่างนะลูกอ๋อเกฟตรงนี้สามารถแบบว่ายังมีอะไรนะยังมีดวงดาว ให้เราก้าวไปคือสามารถหันมาส่งกับเขาได้เมื่อกี้มันเหมือนเราตั้งใจที่จะไม่หันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหันไปอย่างนี้แต่ Grape มีข้อหนึ่งอย่างที่ดีมากคือเหมือน คือ Grape ไม่รู้ก่อนคือทำเป็นไม่รู้ก่อนว่าเขาจะนั่งลงคือสิ่งที่เอาไป แล้วหันไปเธอแน่ใจ ครูให้เล่นกับคนดูด้วยเพราะว่าคนดูจะต้องแบบเอาใจช่วยนางเด็กน้อยคนนี้แบบนางเด็กน้อยที่แบบจะกระแหล่นมาตลอดเวลาแล้วก็พอสุดท้ายแล้วหนูสำเร็จแล้วค่ะเขาขอหนูแต่งงานแล้วค่ะอย่างเงี้ยนึกออกไหมหนูฉันแน่ใจทั้งหมดเวลาที่เล่นเรื่องมือกันอย่าเล่นใกล้ๆหดๆ เพราะมันจะเป็นวัตถุหนูลองดูดิเป็นวัตถุก้อนๆสองอันที่แบบเธอก้าวไปเอามือมาอยู่กับฉันเอาฉันมือฉันไปอยู่กับเธอ
สุด
เนี่ยมันจะชัดเจนแล้วมาอยู่กับฉันก็ชัดเจน
เอาให้มันยืด
นะ ถ้าเกิดสมมุติคุณจะขอความรักจากฉันคุณอยู่นู้นเนี่ยแล้วถ้าเกิดหนูบอสนั่งลงไปสิลูก เนี่ยไม่ใช่ขอความรักอะค่ะท่านั้นนะคะเธอแน่ใจถ้าเราแบบฉันแน่ใจเงี้ยจบเลยแต่ถ้าเราแบบ
นั่ง ตอน
ได้แล้ว ฉันแน่ใจคือมันเป็นเหมือนแบบ
ฟิล
ยอม มากกว่าในการที่เราแล้วทั้งหมดเลยตอนที่เราเล่นมาตรงเนี้ยที่เราจะไปจับหน้าหรืออะไรก็ตามอ่ะบอสลุกขึ้นยืนสิลูก เมื่อกี้มันไปปักปักเนี่ยถ้าเกิดจับอีกด้านหนึ่งอ่ะหันมาสมมุติเขาหันอยู่ด้านอื่นอย่างเงี้ยแล้วเราจับให้หันมาหาเราอย่างเงี้ยแล้วแบบค่อยพูดกับเขาไปอย่างเงี้ยดีกว่า แล้วบอสระวังรู้ก่อนรู้ว่าเดี๋ยวเขาจะ
จับ
จับรู้ว่าเขาจะจับรู้ว่าเขาจะกอดรู้หมดเลยรู้ว่าจะซบจะพิงรอยืนเป็นแผงหลังให้เขา
หุ่นครับ